เราก็กำลังยืนอยู่กับน้องท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับเสริมสวยเสริมความงามใช่ไหมคะอยากให้แนะนำตัวเองแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ก็ชื่อภัทรวดีจันทคล่อมนะคะหลังจากคือ
ค่ะ ทำธุรกิจ
ทำธุรกิจส่วนตัว
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับความสวยความงามค่ะ
ความสวยความงามพูดดังๆนิดนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่ผิวคล้ำมากนะคะ เพื่อนๆก็จะเรียกว่าเจเน็ตเขียวนะคะ แล้วหลังจากที่ได้ทาน Agel เนี่ยประมาณ1 เดือนครึ่งแต่ทานประมาณ5ตัว
ตัวมีอะไรบ้าง
ก็มี EXO ค่ะ EXO แล้วก็ Slim นะคะแล้วก็ MIN นะคะแล้วก็ UMI แล้วก็ HRT นะคะหลังจากที่ผ่านไป1 เดือนเนี่ยเพื่อนๆที่มาเจอกันนะจากที่เขาเรียกเราว่าเจเน็ตเขียวอะไรเงี้ย
ดำขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ดำขนาดนั้นเลย
เราดำแบบดำแบบดำจริงๆอ่ะ
ใช
ทำไม่ตอนนี้ก็ไม่รู้สึกพี่ผมไม่รู้สึกว่าดำนะ
ก็หลังจากที่มีทานเนี่ยรู้สึกว่ามันผิวใสขึ้นเยอะ
ค่ะ
นะคะ
หน้าใสขึ้นนะคะ แล้วทานยังไงบ้างแต่ละตัวเนี่ย
ก็คือ อย่าง EXO เนี่ยจะทานประมาณตี 4ถึงตี 5
ตามเวลาเหรออ่ะตีสี่ตีห้าแล้วไงอีก
ใช่นะคะแล้วหลังจากนั้นพอเราตื่นมาประมาณ6 โมงใช่ไหมคะเราก็จะทานสลิม
ค่ะ
พอทานสลิมเสร็จปุ๊บเข้าห้องน้ำอะไรเรียบร้อยอย่างเงี้ยพอ11 โมงเงี้ยก็ทาน MIN
ค่ะ
นะคะพอหลังจากใช้ชีวิตประจำวันต่อไปค่ะจนถึง6 โมงเย็นนะคะก็จะทานUMIนะคะพอ2 ทุ่มค่ะก็จะทานฮาร์ดนะ
ทานตามเวลาเลยนะคะ
ตามเวลาเลย
นี่เป็นเคล็ดลับความสวยด้วยใช่ไหม
กินแล้วความสวยด้วย
ค่ะถามว่ากินอย่างเงี้ยกินมานานเท่าไหร่แล้วผิวขาวขึ้น1
ประมาณ1 เดือน
เดือน
ใช่
รู้สึกได้เลย
รู้สึกได้เลย
ผิวดีขึ้น
ผิวดีขึ้นเยอะเลยค่ะคือใสขึ้นเยอะเลยจากแต่ก่อนที่คล้ำคล้ำมาก
เดี๋ยวก็จะหารูปก่อนทานหลังทานมาให้พี่ดูนะคะ ว่ากินแล้วสวยสวยขนาดนี้ทำยังไงกินวันละ5
ๆได้ค่ะ
ซองเนี่ยถามว่าหลังจากที่เรากินไปแล้วคนที่เห็นเราเขารู้สึกไงบ้าง
ก็อยากจะสวยด้วยว่าทำยังไงทำไมต้องอยากขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็บอกเลยว่ากิน Agel วันละ 5 ซองได้ผิวแบบนี้เลย
ค่ะ นะคะแล้วแนะนำเพื่อนไปกี่คนละ
ก็ตอนนี้แนะนำไปเยอะนะคะเพราะว่าที่สปอนเซอร์เดือนที่แล้วได้12คนเนี่ยเกิดจากการที่เรากินแล้วเห็นผล
ผิวขาวผิวใสขึ้นนะคะตอนนี้น้องเมย์อยู่ที่จังหวัด
ชุมพรค่ะ
ชุมพรนะคะอยากบอกเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพว่าคนชุมพรก็ขาวเหมือนกันนะคะ
ก็อยากจะบอกค่ะว่าจริงๆแล้วเราจริงๆเป็นคนอีสานนะคะอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามแล้วก็มาอยู่ภาคใต้เนี่ยก่อนที่จะมาอยู่ที่ชุมพรคืออยู่ที่สมุยแล้วตอนนี้คือโดนแดดสมุยแล้วก็มันไหม้ไปเลยนะคะหลังจากที่เรามาอยู่ที่ชุมพรเนี่ยใช้เวลา8 เดือนนะคะแต่ว่าหลังจาก8 เดือนหลังจากนั้น1 เดือนที่เราทาน Agel เนี่ยผิวเราเปลี่ยนไปเยอะนะคะจากที่คนผิวคล้ำกลายเป็นคนผิวขาวนี่มันไม่น่าเชื่อนะคะต้องขอบคุณ Agel จริงๆค่ะ
ดีใจไหมคะผิวขาว
ดีใจค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ